ครับเฮากลับมาถึงคันที่6นะครับพี่น้องเด้ออยู่ที่นะครับเมื่อวานก็เรียนผ่านรอบหนึงนั่นแหละครับ รอบหนึ่งหรือสองรอบบุเมื่อวานนี่ บ้านโคกเล่าเลยเนาะแม่นบ่พ่อ บ้านโคกเล่านะครับ นี่
แม่นเที่ยวหลงทางบ้านนี่
ฮะ เออก็นี่แหละเที่ยวมาอันหลงทางนะบ้านนี้แหละ ที่ไปบ้านโคกกองรอบก่อน
แม่น
แล้วก็มาสี่แยกแล้วก็ไปน้ำดินแดงขึ้นไปถึงโคกนั่นเด้
ไปถนนคอนกรีต
ครับ อันไหน
ดินแดงขึ้นไปทั้ง
เมียนนั่นแหละไปอัน
พุ่นอีกจัง
ครับ ที่แรกตรงไปก่อน ที่แรกตรงไปไปพ้อป้าอ้อยครับขีดินทราย ก็เลยถอยกลับแล้วก็มาโค้งไปขีดินแดงกันเด้ ครับ ตอนนี้เพิ่นลาดยางไปพุ่นนี่
เทคอนกรีต
ที่ว่าพวกผมมันเขาป้าอ้อยไปเห็นไหมเพิ่นเฮ็ดคอนกรีตแล้วบ่เส้นนั้น เด้
คอนกรีตของเก่าฮอดปราสาท
ครับ ไปแล้วแต่ว่าถอยกลับเลยมาขึ้นมอไปบ้านโคกกองเด้ ครับ ครับ นั่นแหละมาหลายรอบแล้วบ้านนี้ แต่ว่าบ่เคยได้ติดเครื่องยงมันบ้านนี้อีกเที่ยนี่แหละคันแรกอะแล่นผ่านดูอยู่บ้านนี่ ครับบ้านโคกเล่านี่ ครับ
เขาถ้าเบิ่งฝีมืออยู่
ครับเออเบิ่งเลยเบิ่งเลยแต่ว่าต้อง2 เดือนขึ้นเด้อ <laughs> จังสิได้ง่ายๆบ่ได้ง่ายๆเด้อนี่
แม่นี่เพิ่นสิสร้างอีก
ใช่เนี่ยสั่งเลยสั่งเลย อยู่ในกระดานเดือนมกรา60เครื่องเอาเด้
เขาเรื่องกันนะ
ครับ นี่ครับเป็น ยันม่าเท่าไหร่วะ51แรงคือจังคันอยู่บ้านนั่นบ้านโพนแหละแต่ว่าโครงสร้างมันบ่คือกันนะครับ เพราะว่าพวกผมที่เฮ็ดตามโครงสร้างนะครับ นี่2 ชั่วโมงนะครับกะสิแล้วอยู่ดอกเบิ่งทรง นี่ครับแล้วก็ที่ได้กลับบ้านโคราช แล้วก็จะขึ้นปราจีนสระแก้วนะครับ อีก6เครื่อง สายนั้นนี่เป็นสายฟอร์ดนะครับ มีฟอร์ด4เครื่องแล้วก็4คัน50แรงคันหนึ่ง36คันหนึ่งนะครับผมเป็น6เครื่องมือฮื้อนะครับเด้อพี่น้องทั้งศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีเดี๋ยวเจอกันเลยนะครับ ผมติดส่งงานก่อนปีใหม่ประมาณจะเกียบ20เครื่องครับผม นั่นแหละเดี๋ยวพี่น้องคอยแต่เบิ่งติดตามเบิ่งติดตั้งมาประมาณจัก2 ชั่วโมงน้อยๆนะพี่น้องเด้อบอกกันไปน้ำนะครับเฮ็ดไปน้ำกะเรียบร้อยนะครับผมเป็น อันนี้นะครับ51แรงนะครับผมที่บ้านโคกเล่าพี่น้องเด้อใกล้ๆบ้านโคกก้องนี่แหละพี่น้องเด้อเอาออกไประวังงาไม้เด้อ <laughs> นี่ครับพระเอกของเราให้ลูกค้าเราจัดการเองเลยนะครับ นี่ครับ ครับไม่นะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับ นี่ครับเอามองดอกไม้ว่าท่านว่าเป็นไง
โอ้เยี่ยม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 
ถึกใจวะถึกใจวะ
ใจครับ
เออได้สุดยอดนะครับคันแรกของหมู่บ้านนะเนาะอู้เฮา
รูปรอพร้อมรถเฮ็ดกับรูปรอไหม
สุดยอด เอายกเบิ้งอย่าเฝ้าย่องต้องใส่งานก่อน นี่ครับ สบายเลยนะครับ กระทัดรัดลงตัวนะครับ ให้มันสุดเลยพ่อสุดเลย เยกเยก เยก ดีละ นี่ครับตำนี้ก็หรูหราแล้ว นี่ครับ สูงแล้ว <laughs> ปุ่นเนาะฮอดสายไฟเส้นนั่นปุ่นเนาะ ต้องเบิ่งเทียบกับรถมันจังสิสูงครับ ไปรถอีแตนเลยพ่อไปรถอีแตนเจ้าของเลย ไปรถอีแตนไปรถอีแตน เดี๋ยวที่มาวัดก็รถอีแตนแล้วนะครับพี่น้อง มาเลยยกขึ้นยกขึ้น เสียบเข้ามายกขึ้น เอายกขึ้นเบิ้ง นะครับแยกระบบเบิดนะครับผม เดินรถเข้ามานะครับ เอายกขึ้นอีก ให้มันสุดพูดนะครับผมหนีผ่าได้สบายนะครับ เนี่ยรถเราก็สูงเติบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ย่ำย่ำสุดยอด
นี่ครับสวยงามนะครับตัวนี้ โอเคบ่ซ้ำนี่
โอเคโอ้ย่ำย่ำย่ำ
<laughs> เลยรถบ่ เลยรถบ่ซ้ำนี่
เลยรถบักหลายเลย
เลยรถบักหลายเลยถึกใจอยู่หรอวะเนาะ
สูง
ถึกใจอยู่หรอวะ
ใจครับ
นี่ครับบ้านหยังก็บ้านเฮาบ้านนี่
พวกเรา
บ้านโคกเล่า เรารอโคกกล้องเนี่ยเนาะ บ้านพ่อหยังเหรอ
บ้านพ่อตัวย
บ้านพ่อตัวยครับผู้ใดอยากเบิ้งนะครับมาเบิ้งได้นะครับเด้อ
เรา
ครับบ้านโคกเล่านะครับมาเบิ้งได้เลยนะครับ
เบิ่งได้เลย
เลอะนี่ละ ซอยข้างวัดเลยนะครับพี่น้องเด้อ แถวแถวพี่น้อง FC ทั้งสมเด็จ วังสามหมอมาเบิ้งได้บ้านโคกเล่านะครับ ครับบ้านเราอยู่ตรงข้ามกับวัดเลยนะครับแต่ว่าซอยข้างวัดเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคประเทศนี้
สูงโอ้แม่นของเราอยู่
ไปประเทศนี้ เอาไปเก็บเอาไปเก็บประเทศนี้ นี่ครับ ถึงใจพอแล้วหลายนะครับผม พอดีเพิ่นที่ถอนมันหลังปีใหม่พอดีนะครับเด้อตัวนี้กะบ่ไกลจากบ้านโคกกองนะพี่น้องเด้อบ้านโคกกองกับซีเครื่องอันนี้เป็นอูเราอูเฮาคันแรกเมียนเอาไปเมียน <laughs> สุดยอดนะครับ นะครับเป็นชุดยกมันนะครับผมติดยันม่า51แรงนะครับ ที่บ้านโคกเล่านะครับอำเภอ วังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับผมตัวนี้มันเป็นเขตร้อยต่อนะครับผม นี่ <laughs> หมาเดี๋ยว หมาน้อยหมาน้อย หมาน้อย เดี๋ยว <laughs> นะครับพี่น้องสุดยอดนะครับ FC มาเบิ่งหลายนะครับเด้อคนมาเบิ่งหลายนะครับเพิ่นรอแต่มื้อเช้าแล้วนะครับแต่ว่า ทีมงานเฮาไป วานอนนิวาสหัวจะมาถึงประมาณจัก บ่ายโมงพี่น้องเด้อเราก็เฮ็ดตอนนี้ก็บ่ายสามน้อยๆนะครับ เพิ่นเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันหลายครับแถวนี้
ไปหกของยังไง
ระวังสังกะสีแล้วสอดพุดเลยเด้อน่ะสังกะสี <laughs> ระวังงามันดีๆนะครับ นะครับกระทัดรัดนะครับ ยกได้ทีละ100-200 โลได้สบายอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ สุดยอดมากนะครับ สำหรับอูเฮานะครับผม โอเคนะครับ รอบหน้านะครับ ไปพ้อกันอยู่ที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีน สามคันนะครับ แล้วก็ไปวังใหม่ วังน้ำเย็นนะครับ แล้วก็ 50 แรงวังน้ำเย็น แล้วก็ 36 แรงเขาฉกรรจ์นะครับ
สุดยอด สุดยอด
สุดยอดอีหลีแม่นบ่พ่อ
สุดยอด สุดยอด
พูดนะ
เยี่ยม เยี่ยม
สุดยอดแล้วสุดยอดอีก แสดงว่าสุดยอดคักนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม
เบาดี
ครับ เบาพร้อมไหมนะพ่อ
เบาพร้อมครับ
ลงตัวปะ
โอเคเลย
กระทัดรัดลงตัวเนาะ
ลงตัวดี
ครับ บ่เทอะทะ บ่เทอะทะ บ่ว่าแต่สิดุดสิดันสิไถนะครับ ตำแหน่งมันสิอยู่บาลานซ์กันเบิดนะครับ พอดีเบิดเลยนะครับพี่น้องเด้อ
ดีหมดเลย
ครับ นี่แหละครับ สวยๆ เลยครับ เหล็กก็เป็นเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ ให้พี่น้องเฮานะครับ บ่แม่นเหล็กกล่องเหล็กหยังนะครับ โอเคครับผม รอบต่อไปไปเจอกันอยู่ที่ปราจีนนะครับ กับสระแก้วหกคันรวดเหมือนเดิมนะครับผม รอบนี้ก็คันที่ 6 ครับ จบปิดท้ายด้วย 51 แรงนะครับ บ้านโคกเหลานะครับเด้อ
โคกเหลาครับ
ครับผม โอเค สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ